迎接每个汹涌澎湃。
ข้าขอร้องท่านนะ
ข้าก็กลับบ้านไม่ได้และจะไม่ได้เจอแม่ของข้าอีกแล้ว กระบวยไม้ไผ่นี้ของโรงเตี๊ยมนี่นะเกือบเอาติดไปด้วยซะแล้ว
ยายาพาข้าไปด้วยนะ
ฮะ ทำไมกระบวยนี้พูดได้ด้วยล่ะ อ๋อ ช่วย
ให้รู้ทันขอร้องล่ะพาข้าไปด้วยนะ
ข้าบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ได้นะ
ท่านรอเดี๋ยวข้ามีประโยชน์นะข้าจะเปลี่ยนตัวเองเป็นของมีประโยชน์มากขึ้น
นี่หนักเลย เจ้าเคยเห็นใครเขาท่องยุทธภพเดินทางทุกวันแล้วยังต้องแบกตะกร้าใบใหญ่แบบนี้บ้างอะ
ใช่ใช่ใช่ข้าเปลี่ยนเป็นของที่ใช้เดินทางให้
เปลี่ยนเมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนี้เฮ้ยทำไมเจ้าถึงไม่ยอมฟังเลยนะเฮ้ยทำไมเจ้าต้องลากข้าไปให้ได้เลยล่ะ
ข้าทำเพื่อตามหาท่านปู่
ตามหาท่านปู่
ท่านปู่ของข้าเป็นต้นไผ่เก่าแก่ที่เติบโตมาพันกว่าปีแล้วตลอดชีวิตนี้เขาใจดีมีเมตตาแม้แต่หญ้าสักต้นก็ไม่เคยทำให้ขุ่นเคือง ข้ากับท่านปู่ทั้งวันคุยกันนับดาวกันชีวิตแต่ละวันไม่รู้สุขแค่ไหน แต่แล้ววันหนึ่ง นักจับปีศาจก็มา
นักจับปีศาจจับท่านปู่ของเจ้าไปเหรอ แล้วท่านปู่ของเจ้าทำเรื่องไม่ดีอะไรเหรอ
เปล่าเลย
ถ้าไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีทำไมนักจับปีศาจถึงจับเขาล่ะ
นักจับปีศาจไม่สนหรอกว่าปีศาจจะดีหรือร้ายคนที่มากับท่านนะถึงแม้จะดุมากและดูถูกปีศาจแต่ก็ยังมีเหตุผลอยู่บ้างท่านปู่ของข้าอาจยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ข้าจะต้องตามหาเขาให้พบ
แล้วเจ้ารู้ไหมว่าจะตามหาท่านปู่ได้ที่ไหน
ไม่รู้เลย ต้นไผ่ยังเดาไม่เคยออกไปไหนไกลข้าเองก็ไม่เคยมีความกล้าพอ ถึงยังไงตอนนี้บ้านข้าก็ไม่มีใครแล้วก็ควรออกเดินทางตามหาท่านปู่แล้วล่ะคนในกลุ่มของท่านทั้งเก่งทั้งจิตใจไม่แย่ดังนั้น นะ ข้าขอร้องท่านนะ
ปีศาจไผ่ตัวน้อยนี้ต้นฉบับไม่ได้เขียนถึงมันด้วยซ้ำเฮ้ยแถมฉันก็ออกเนื้อเรื่องหลักมามากพอควรแล้ว เฮ้ย ช่วยบอกเจ้าตามตรงนะ อันที่จริงข้าเองก็มีเรื่องสำคัญมากที่ต้องทำ หากทำไม่สำเร็จแล้วก็ข้าก็กลับบ้านไม่ได้ และจะไม่ได้เจอแม่ของข้าอีก ข้าเองยังเอาตัวไม่รอดเลย ดูแลเจ้าด้วยไม่ไหวหรอก เจ้าลอง คิดหาวิธีอื่นดีกว่าไหม ขอโทษนะ